เอาเครือขาดขาดขาดแขน
ซันไปช่วยพี่เขาดิซัน
เห็นเป็นขาเลยครับ ลักษณะเป็นขา ออกเลยครับ
ลุ้นมากเลย เดี๋ยวออกมาเป็นไก่
พอกินเข้าไปก็กินไม่ได้ครับ
ไก่กว่างูเฮ้ยถ้าไก่กว่างูนี่กล้ากว่าผม
มันจะเกิน
เอาก่อนหวยเนี่ยวางเงินกันมาก่อนเลย
เออวางก่อนดีกว่า เอาต้องเล็กๆเลขที่ออก ครับเลขที่ออกคือ ตำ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 
บางนา1 4 5
อย่าบอกว่าอยู่ในบ่อ
บางนา 441 ราย 15 9 ว8
เหรออ๋อแต่ไม่ได้อยู่ในน้ำใช่ไหมครับ
5 1 1 6 1ว10ให้ว15
โอเค
5 4 2พระรามเมื่อ3 1 2
พระรามจากบางแค 33เปลี่ยน
ไปกันครับ งูเหลือมงูเหลือมครับงูเหลือม
บางแค33 7
เลิกว10เหตุ501เปลี่ยน
บางแค33เลิกว10เหตุ 501
หลบร้อนครับ หลังมาแช่น้ำ
15 49
บรรยากาศนี้ชอบเลยนะครับ เขาเจอน่าจะโดยบังเอิญมากกว่า แต่ถ้ามันอยู่ในน้ำเนี่ยยากจ้ะ อย่าบอกริมนี่คือริมตรงนี้ โอ้โห สวัสดีครับไม่กล้าขยับเลยเหรอ จริงเหรอ
ลาดยาวเปลี่ยน
พี่เรียกผมช่วยนะผมไม่มีความสามารถนะ
ลาดยาว17นำ
ข้างหน้าขวามือครับ
จักรยานยนต์ดับเพลิงว4เหตุ5สนุนงู
อ๋อ
แจ้งนะซอย5
มันกินอะไรมาแล้วครับ ใช่ครับมันกินอะไรมาแล้ว
ลาดยาว17จักรยานยนต์ดับเพลิงว4เหตุ501ซอยแจ้งวัฒนา5
หัวอยู่ตรงไหนครับ ตรงเนี้ยพื้นอ่ะมันน่าจะเป็นโพรง ใช่ไหมฮะ โอเค นอนยังไงอยู่นี่
พี่จับคนเดียวเลยเหรอคะ
ครับแต่ปัญหาคือ ตรงกลางตัว เหมือนมันกลืนเข้าไปไม่ได้ครับ
นั่นแหละมันเลยไปไม่ได้ใช่ไหมคะพี่
มันเหมือนโดนไอ้เนี่ยฮะ อะไรอ่ะ
เต่า
ไม่ฮะ เหมือนไอตัวที่เขาใช้แรปของอะครับ
ทราบจากดาวคะนอง
ปัญหาเราจะดึงมันไหวหรือเปล่าเพราะหนึ่งคืออะไรไหมฮะ
ดาวคะนองเปลี่ยน
ถ้าหัวมันสอดเข้าไปใต้เนี่ย
ดาวคะนอง
มันดึงยากครับ
รถพร้อมกำลังวอ10ดาวคะนองเจ้าหน้าที่
งูมันจะเข้าไปล็อกข้างใน
4 นายว 8เป็น ว8เป็น เป็นเหตุ 501
มันกินอะไรเข้าไปเนี่ย
เจ้าหน้าที่ว10 ไม่ว 15งูตัวดังกล่าวได้ประชาสัมพันธ์กับผู้แจ้งเรียบร้อย
พุงป่องเลยครับ
ที่เกิดเหตุเลขที่
ลักษณะเหมือนมีเป็นขาด้วย
62/3
เต่า
เต่าครับเต่าไม่น่าจะย่อยได้
เพราะเต่ามันชอบลอยน้ำ
เต่าตรงนั้นก็เป็นเต่า
แขวงบางเทียนเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร
กินเลยนะ เหรอ
เนี่ยตัวที่สาม
เจ้าที่ว10เวลา 15:30 เลิกว
มันกินแล้วมันก็กลืนไม่ได้
ตัวแรกกับฝังตัวที่สองตัวเงินตัวทองมากินซากมันตัว
15:45 หมดว 8
ครับ
นี้เนี่ยเนาะ
หมายถึงงูเหลือมเหรอครับ
ใช่ตัวนี้อีกตัวนี้เห็นตัวที่สามนี่หนูคิดว่ามันหมดไปแล้วนะเนี่ย
ดาวคะนอง 114นายว10ดาวคะนองว8 501ซอยเอกชัย 3 1ว10ไม่ว15
พื้นที่มันใช่เลย
15 52
หัวอยู่ข้างใน
พระรามจากบางแคเนี่ย
เดี๋ยวรู้ว่าตัวอะไร ดึงตรงอกขึ้นไปหน่อย เอาเครือขาดแขน
ซันไปช่วยพี่เขาดิซัน แล้วมันบิดแล้วอ่ะ ซันไปดึงพี่เขาขึ้นมาเลย
นี่เราสงสัยกันอยู่นะครับว่ามันตัวอะไร ขายไหมลูกขายไหม ผมมันกลืนเข้าไปไม่ได้ครับมันติดตัวไอ้ตัวแรปอยู่ที่ท้องไม่งั้นมันเข้าไปลึกกว่านี้ละ หมุนหมุนหมุน
พี่ถ้ามันตายแล้วมันวิ่งหนีได้เลย
อะไรนะครับ
มันก็จะเลื้อยหนี
ถ้าคายแล้วครับไม่ผมจะจับมันก่อนเลยครับ
บางแคจากพระราม
ไหนว่ามันขยับ
พระทองพระรามเป็น
ผมจะให้มันคายกันครับ
ว 13 พระราม
มันต้องคายครับ ดูครับจะมีจุดที่เป็นสายรัดตรงนี้ครับ
แต่รับแจ้งและแจ้ง1 เหตุ501 ซอยแจ้งวัฒนา 5ผู้แจ้งยกเลิก
ที่เป็นปัญหาในเรื่องของการที่ เขาไม่สามารถที่จะกลืนได้
เลิกว10 1603
เมื่อยครับ อีกนิดเดียวครับตอนนี้ท่อนพอท่อนรู้สึกว่ามันใกล้จะท่อน หัวแต่ถ้าเป็นตัวทองตัวเงินทองจะออกยากนิดนึง ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวนะครับเลื่อนเพราะเมื่อกี้มันเข้าไปติดตรงนี้เลย
ออกมาปุ๊บเป็นไอ้สันเอา
เอาตายแล้วยุ่งเลย
ตายแล้วสัน
แต่เห็นเป็นขาเลยครับลักษณะเป็นขา แต่มันตัวใหญ่นะ
ลูกผมกลับบ้านหมดแล้วไม่เป็นไร
จริงอ่ะ
เด็กก็กลับหมดแล้ว
ต่อ
โอ้ที่มันกลืนไม่ได้
พี่คมหนูว่าตัวเงินตัวทองว่ามันโป่งขนาดนั้น
ไม่แน่ครับถ้าเป็นตัวเงินทองบางทีขายยากเพราะติดเล็บครับ
โอ้ยแต่ขายังใหญ่
แต่ขามันเป็น ขามันใหญ่มาก
ขามันเป็นเหมือนแมวเหมือนหมา
ใช่ไหมทรงใช่ไหม
ใช่ครับขาหลัง
เนาะฝั่งขวา
หมาบ้าอะไรในนี้ไม่มี
มีแต่แพนด้า
แต่
นอกจากแมวตัวเดียว
เนาะไอ้แมวนั่นไปไหนอะ
ตรงเราไม่มีหมา
นั่นเนี่ย ส้มอ่ะ โอ้ ถ้าออกมาเป็น
ก็เขารุ้นรอคำตอบกันครับว่าอยากจะรู้มันคืออะไรครับ
ไอ้โชคนะชัดเลยผม แมวผมไม่ได้หายไป
พี่ช่วยด้วย
โอ้
พี่น้องพี่ช่วยด้วย
โหของเอา
ครับมาดูนะครับ
พี่คมดึงหนูด้วยนะ
ทำคลอดครับ
ดึงอยู่กับที่เดินไปไหนไม่ได้
ทำคลอดครับมันอยากจะออกแต่มันออกไม่ได้ครับ
พี่ชมได้ไหน
เดี๋ยวมารู้ครับว่าหวยออกอะไรครับ
นั่นน่ะสิลุ้นมากเลยอะ
มันออกมาเป็นไก่
พอกินเข้าไปก็กินไม่ได้ครับ
ไก่กับงูเฮ้ยถ้าไก่กับงูนี่9 กับ 6นะ
อะไรวะมีจะเซียนหวยทั้งนั้น
พระรามห้วยขวางเปลี่ยน
ไปออกแล้ว
คืออะไรวะเนี่ย
เอาก่อนหวยเนี่ยวางเงินกันมาก่อนเลย
วางก่อนดีกว่ามาเอาโต๊ะเล็กๆเนี่ย
โอ้ยดูมันอ้าปากเจ็บมันดูดิ
อ๋อ
ห้วยขวาง12 พร้อมรถกำลังเจ้าที่รวม2นาย
เหนื่อยแทน
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ว 10ห้วยขวางว8เปลี่ยน
อีกนิดนึงนิดนึง
ว8
อีกนิดนึง
นะเดี๋ยวรู้กันอ่ะ
อีกนิดนึง
ผมส่งต่อแค่นี้ละ
เหตุ501เป็นตัวเงินตัวทองขนาดความยาวประมาณ1เมตร
เลขที่ออก นะครับเลขที่ออกคือ
ได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อย
แย่แล้วเนี่ย
สถานที่เกิดเหตุ ซอยรัชดาภิเษก18
แมวครับ
หมู่บ้านสุขเจริญ
แมว
แมวอะ
29 แยก
แมวใคร
8
สีส้มไหมคะ
ตำบลรัชดา
แมวฝั่งนู้นน่ะเยอะ
ใช่ครับสีน้ำตาลหรือสีส้มเนี่ย
เฮ้ยแมวฝั่งนู้นเยอะ
แขวงเขต
นี่
โอ
ห้วยขวาง
ใช่ไหม้
หมวดว8
ไม่ใช่หรอกแมวแกหาฝั่งนู้นมาไม่ถึงหรอก
ไก่
ห้วยขวาง
แมวครับมีหางไก่หรือมีหาง
ไก่หรือแมวแมวคะ
ว8
ไก่หรือแมว
หรือลูกหมา
หางออกมาก่อนเลย
เฮ้ยขามันไก่
แต่ขาเหมือนแมว
ขา
ขา
แมว
มันไก่
แมว
แมว
หางแม่หางออกมาแล้ว ขา
มันจะมีแมวจากมันชอบมาหลังบ้านอยู่เวลา
แมวจรครับบางทีมันเป็นแมวจร
ใช่
แมวตรงนี้แหละ
ผมก็จะตัดมันช่วยมันด้วยเลยนะครับทีเดียว
โอ้
เออ
พระราม5ครับ3
โอ้ยมันโดนรัดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เนี่ยครับ
เออเอ๊ะแล้วมันโดนรัดได้ยังไง
พลาสติกครับ เนี่ยมาแล้วครับคล่องเลยครับ
ออกมาแล้ว พี่รีบเอามันใส่สิพี่เดี๋ยวมันเลื้อย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา เชื่อผมครับ
มาแล้ว
เรื่องว11 501บางแวก80 ตอนนี้33เลขว10เหตุ50
เอาคนถือกระสอบมาเร็วใกล้ถึงเวลาแล้ว
พี่คมถือกระสอบเร็วหมาหรือแมวไม่รู้แมวโอเค
แมวครับแมวขนเหมือนแมว
ไม่มีหมาหรอก
มาสิซานแกมาช่วยกันพี่คมเร็วๆเขาบอกเร็วๆช่วงนี้จับกระสอบอ้าปากให้เขาหน่อยพี่คม
เร็วเร็วเร็วครับเร็วครับเร็ว
ไอ้ส้มเราปะเนี่ย
เรียบร้อยครับภารกิจเสร็จสิ้น ใช่ส้มไหม อย่าเข้าไป มา ชั่วโมงนี้มาแล้วมาถ่ายต่อครับถ่ายต่อ <laughs> อย่าเพิ่งดิตำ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 
โอ๊ยต่ำลงดิต่ำลง
ตำ ตำ
ถุงอะต่ำ
เออถึงจะต่ำเออ
ตำ
เขาจับปากมันอยู่พี่คม
พี่มีเชือกอยู่
ตำตำตำ โอ้ย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
จบครับภารกิจเรียบร้อย